สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ก.ล.ต.ขอเล่าง่ายๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดทุนไทยก็เจอกับความท้าทายไล่มาตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี
ง่ายๆ
ความก้าวหน้าของสินทรัพย์ดิจิทัล เทรนด์การลงทุนอย่างยั่งยืน ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงตลาดทุนแล้วก็ความเชื่อมั่นด้วย
เราต้องบอกเลยค่ะพี่แนนว่าทุกเรื่องเนี่ยมีผลกับตลาดทุนหมดเลย
อ่า
นักลงทุนก็คงอยากทราบแล้วสิว่าก.ล.ต.ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ยังไงบ้างนะนี่เลยเป็นที่มาค่ะของการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ระยะเวลา3ปีนี้หรือปี
อ่า
2568 จนถึงปี 2570 ค่ะซึ่งลักษณะของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ก.ล.ต.นี้เราจะมีการกำหนดทิศทางไปข้างหน้าทุกๆ 3ปีค่ะพี่แนน
เออ อืม อ่าซึ่งแผนล่าสุดก็คือปี 2568 ถึง 2570 เนี่ย เป้าหมายจะมีอยู่ 4 เรื่องหลักนะ เรื่องแรกก็คือตลาดทุนมีความเชื่อมั่น ข้อ 2 ตลาดทุนเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ข้อ 3 ก็คือตลาดทุนเป็นกลไกสู่ความยั่งยืน และเรื่องสุดท้ายผู้ลงทุนมีสุขภาพการเงินที่ดี
ใน4เรื่องนี้ค่ะพี่แนนเราต้องบอกเลยว่าแผนยุทธศาสตร์ของเราให้ความสำคัญกับเรื่องตลาดทุนมีความเชื่อมั่นมากที่สุดก็เพราะว่าเราถือว่าเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างมีความสำคัญที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายอื่นๆได้ค่ะ
อ่า อืม ก็มีคำถามนะว่าแล้วจะทำยังไงให้ตลาดทุนมีความเชื่อมั่นคำตอบก็คือต้องยกระดับการดำเนินงานในด้านต่างๆก็อย่างเช่นการพัฒนากระบวนการตรวจสอบภายในของบริษัทจดทะเบียนการส่งเสริมให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่สะท้อนศักยภาพและความโปร่งใสแล้วก็การร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้ค่ะพี่แนนเรายังมีการสร้างพันธมิตรกับ Finfluencer เพื่อให้ความรู้กับนักลงทุนเกี่ยวกับการระมัดระวังการหลอกลงทุนด้วยค่ะฟังแค่นี้อาจจะรู้สึกแล้วว่ารายละเอียดเยอะมากแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครมีความสนใจเราอยากจะขอเชิญชวนค่ะเข้ามาร่วมฟังในงานสัมมนาแถลงยุทธศาสตร์ก.ล.ต.
อ่า เยอะ อ่า อ่า
2568 ในวันที่ 30 มกราคมนี้ค่ะ
ก็สามารถติดตามได้เนาะผ่านช่องทางออนไลน์ของสำนักงานก.ล.ต.นะคะตามที่ปรากฏตรงนี้เลยพบกันใหม่คราวหน้าในก.ล.
ก.ล.
ต.
ต.
ขอเล่า
ขอเล่าง่ายๆ
ง่ายๆ